สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องหมอมิณ สามหกห้าเก้า Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปช่วงบ่ายนะคะ ของวันอาทิตย์ วันที่ หก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะทุกคน หมอมินจะมา random นะคะ แต่ยังไม่ได้มีหัวข้อ แล้วแต่หน้าไพ่จะเป็นคนบอกเล่าเรื่องราวแล้วกันนะคะ ตรงนี้ ดวงที่หมอจะ random วันนี้นะคะ หมอมินพูดตลอดเลย ดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกราศี เพราะว่ามันเป็นดวงสุ่มนะคะ อะไรดีๆก็เก็บไว้เป็นแง่คิดนะคะ บางคนอาจจะตรงกับคุณมากบ้าง บางคนตรงน้อยหน่อย บางคนบางคลิป อาจจะไม่ตรงกับคุณเลยด้วยซ้ำนะคะ ตรงนี้นะ นะคะ อย่าเอาการดูดวงทั่วๆไปไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรานะคะ มันไม่ใช่ดวงส่วนตัว หมอมินอยากให้คุณทำจิตใจให้สงบนะ แล้วอธิษฐานถึงสิ่งสิ่งที่คุณอยากรู้มาดูพลังงานของคุณก่อน คุณเป็นอย่างไรที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะคะ ใบแรกเลยหนึ่งดาบนะคะ ตรงนี้ คุณเป็นคนหนึ่งดาบนะคะ เป็นคนชัดเจนเนาะ ต้องการอะไรนะคะ คุณมีธงอยู่ในใจแล้ว ถ้าที่ผ่านมานะคะ จนถึงตอนนี้ อะไรก็ตามที่มันมันคาใจคุณน่ะ แม่มองว่าคุณอยากได้อะไรที่มันเคลียร์ความชัดเจนนะคะ ถ้าฝั่งฝั่งหนึ่งให้คุณไม่ได้ คุณจะชัดเจนกับตัวเองมากกว่าว่าคุณต้องการอะไร ตรงเนี้ยนะคะ ถ้าถือดาบอยู่ในมือเนี่ย แม่หมอบอกเลยว่า คุณเป็นคนมีสติปัญญาดีนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาเยอะนะคะ แต่เป็นคนเก่งใบนี้นะคะ นะคะ ไม่ได้ตัดสินอะไรด้วยแบบด้วยอารมณ์นะคะ ใบนี้คุณคิดมาเยอะละ หนึ่งดาบเนี่ย อันนี้ธาตุลมนะคะ ตุลกุมเมถุน สี่เหรียญ สี่เหรียญเนี่ยคุณอยากช่วงนี้นะคะ แม่หมอว่าคุณเก็บใจ เก็บความรู้สึกหวงแหน รักตัวเองมากขึ้น ถ้าเป็นเรื่องความรักที่ผ่านมา คุณไม่อยากได้ความรักที่ใครมากักความสัมพันธ์ของคุณ จะชัดเจนก็ไม่ชัดเจนนะคะ พอจะถอยเขาก็วนกลับมาวันนี้คุณไม่อยากได้นะคะ ตรงนี้ หรือไม่อยากได้คนที่เห็น เห็นกับตัวนะคะ เหรียญพวกนี้แม่หมอบอกว่าคุณเป็นคนที่ทุ่มเท เป็นคนที่ให้ แต่ตอนนี้หมอมินว่าคุณน่าจะอยากให้ตัวเองมากกว่า คือรักตัวเองมากขึ้น อันนี้ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ เจ็บมาเยอะเนาะ เหนื่อยมาเยอะกับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ โดนแทงข้างหลังมานะคะทุกคน ตรงเนี้ย มาดูใบต่อมานะคะ ให้เราแฟนนะคะ ชาวพฤษภลัคนาพฤษภไพ่พระ แน่นอนล่ะค่ะ ตอนนี้แม่หมอว่าไพ่พระเนี่ย คนที่ศีลไม่เสมอคุณ นะคะ อยู่กันไม่ได้แล้วค่ะทุกคน คุณยังมีธรรมะอยู่ในใจใช้ธรรมะนะคะเป็นเครื่องนำทางชีวิต ตรงนี้นะคะ ดูแลจิตใจตัวเองบางคนเนี่ย รู้เนาะรู้ถึงสัจธรรม เริ่มปล่อยวางเริ่มปลงแล้ว คุณมีความรักคุณเต็มไปด้วย มีสตินะทุกคนคุณไม่ได้ลุ่มหลงอะไรมาก อยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่านะคะใช้สตินำทางด้วย นะคะ บางคนนี้ชอบไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรม หรือบางคนก็คือเรารู้สัจธรรมนั่นแหละใบนี้นะคะ ตรงนี้ คุณนิ่งแล้วนะ อ่าไพ่ตัวนี้ถ้าคนที่ศีลไม่เสมอกันก็ต้องปล่อยเขาไปค่ะ แม่มองว่าคุณเป็นคนที่ดีมากๆเลย นะคะ ตรงนี้ ขออีกหนึ่งใบ นะคะสี่ดาบนิ่งค่ะทุกคน นะคะพอที่ที่ผ่านมาสิบดาบคุณเจอมาเยอะแล้วแผลเวอะหวะเลยนะเหนื่อยมาเยอะกับความรักที่ผ่านมา ตอนนี้น่าจะนิ่งแล้วบางคนกำลังฝึกโยคะบางคนอาจจะชอบ นั่งสมาธิบางคนฝึกจิต จิตใจให้เข้มแข็ง ไพ่ตรงนี้นะคะ ไพ่คุณออกมาโทนค่อนข้างดีนะ นะสิ่งต่างๆ ไพ่พวกนี้นะคะแม่หมอว่าที่ผ่านมามันมีเรื่อง มีมันมีเรื่องแย่ๆนะตรงนี้มุมดีตอนนี้คุณจะผ่านอะไรมาเยอะคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษา นะคะคนดีทุกคนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ อะไรที่ผ่านมานะคะให้มันจบไปตอนนี้แม่หมอคุณกำลังได้เริ่มต้นใหม่จิตใจเข้มแข็งขึ้น นะคะนิ่ง รักตัวเองมากขึ้น มาดูฝั่งเขาค่ะแล้วแต่หน้าไพ่จะบอกเล่าเรื่องราวนะคะ ใบแรกเลย The Lover อันนี้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ความรักความสัมพันธ์คนนี้นะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ นะคะ The Lover เนี่ยเป็นอารมณ์ที่ชอบใครเนี่ยแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะชอบเพราะความชอบใจมากกว่า ตัวนี้นะบางคนเขากับคุณทุ่มเทให้เยอะสร้างอะไรด้วยกันมาเยอะมารู้จักใครไม่ไม่กี่เดือนนะคะตรงนี้ได้ด้วย เขาก็แบ่งใจไปให้คนอื่นก็ได้หรือคุณอยู่ในช่วงรักเราสองสามคนคุณต้องการการตัดสินใจต้องการการเคลียร์ นะอันนี้ชาวราศีเมถุนนะลัคนาเมถุนมาดูใบต่อมา คนคนนี้ค่ะทุกคนเจ็ดดาบ ทำตัวลับลับล่อล่อนะเป็นคนเอาเปรียบคุณ นะคะ ตรงนี้นะคะเอาเปรียบเราทำเคยทำอะไรลับหลังเรา นะทำให้เราเสียใจ ไพ่ใบนี้นะคะเจ็ดดาบ แต่แน่นอนล่ะค่ะความลับไม่มีในโลกเห็นไหมคะ นะถือเจ็ดดาบแต่ว่ามันมีดาบที่ร่วงนะคะสองดาบเนี่ยแปลว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยคุณคงไปรู้มาแล้วอะว่าเขาไม่ได้จริงใจทำอะไรลับหลังอยู่ๆเราคุยกับเขาคุณอาจจะไปรับรู้ว่าเฮ้ยเขาคุยหลายคนก็ได้หรือแม้แต่บางท่านเป็นแฟนกันละ นะคะ เขาก็ดึงใครเข้ามาก็ได้นะคะ สองเหรียญตอนนี้เขาเป็นอย่างไร เขามีปัญหาการเงิน สองเหรียญถ้าช่วงนี้นะคะ ที่ผ่านมาเนาะจนถึงตอนนี้คุณต้องการการชัดเจนเพราะเขาอาจจะเป็นคนที่โลเล สองเหรียญรักพี่เสียดายน้อง ไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้เคลียร์อะไรนะคะ ตรงนี้คุณจะเคลียร์เองก็คือชัดเจนกับตัวเองนะคะ สองไม้เท้านะคะ บางคน อาจจะคุยกับคนทางไกล คนละจังหวัด คนละอำเภอ คนละรัฐ คนละประเทศ ถือลูกโลกอยู่ในมือ บางคนเป็นคนต่างชาติ นะสองไม้เท้าเนี่ยนะบางคนอยู่ใกล้ก็ได้นะคะ ในสถานที่ทำงาน หมู่บ้านใกล้ๆกัน แต่ถ้าสภาวะที่นิ่งเงียบมันก็เหมือนไกล คนคนนี้กำลังรออะไรบางสิ่งบางอย่าง รอโอกาส รอจังหวะอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะอยากเข้าหาคุณ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา คนเกิดวันพฤหัส บุญธรรมกรรมแต่งนะใช่ก็คือใช่ ไม่ใช่ก็ต้อง จบไปค่ะ ตรงนี้ นะหมอมีนว่าคุณกับใครบางคนบางท่านนะคะ ยังไม่ได้จบกันนะ ยังวนยังเวียนอยู่ แต่ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนอะ ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ คุณเป็นคนตัดสินใจนะ หมออยากจะบอกไพ่ใบนี้นะคะ แน่นอนล่ะค่ะ คนเรามาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน บุญธรรมกรรมแต่งบางคนเคยเด็ดดอกไม้ร่วมต้นตักบาตรร่วมขัน แต่อย่าลืมนะคะ ปัจจุบันนี้สำคัญกว่าอดีตภพชาติ ปัจจุบันเขาทำอะไรให้เราบ้าง ซื่อสัตย์กับเราไหม จริงใจไหม นะคะ ตรงนี้เราเป็นคนตัดสินใจค่ะทุกคน มาดูใบต่อมา The Moon คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนสับสน The Moon ชาวมีนลัคนามีนคนเกิดวันจันทร์ สับสน นะ ตอนนี้แม่หมอว่าเขาทุกข์เศร้านะ นะ ทุกข์เศร้าหม่นหมองไม่สดใส คิดถึงเรื่องอดีตที่ผ่านมา อดีต อย่างที่หมอพูดนะคะ อดีตก็คือ สามสิบ นาทีที่แล้ว ก็คืออดีตค่ะ เมื่อวานนี้ สองสาม วันที่แล้ว เดือนที่แล้ว ปีที่แล้วได้หมด แต่ถ้าปีหนึ่งละ สองปีแล้วมันคงนาน เราคงทำใจได้นะคะ หรือเขาตื่นช้า นะตรงนี้ รู้ตัวช้า The Moon นะคะ ทุกข์เศร้าสับสน นะคะ ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดีนะคะ คลุมเครือ บางท่านถ้าตกในสถานการณ์นี้ความรักมันไม่ชัดเจน อัศวินเหรียญ Knight of Pentacles บางคนคุยกับคนทางไกลที่ทำงานเกี่ยวกับรถก็ได้นะคะ ตรงนี้ นะ คนนี้ถือเหรียญอยู่ในมือ ไม่เคยให้เหรียญมีใคร ถ้าคุณไปเจอสาย อ่า นะคะ Knight of Pentacles ถือเหรียญเนี่ย ความรักความสัมพันธ์เขาช้าค่ะ เพราะเขาไปมุ่งเน้นแต่เรื่องเงิน เรื่องงานหน้าที่ที่จะต้องทำให้เขาประสบความสำเร็จ นะคะ มากกว่าความรัก แต่บางท่านหมอเห็นนะคะ หนึ่งนะ บางทีความรักคุณอาจจะตกในสถานการณ์รักเราสองสามคนที่เขาทำอะไรลับหลังเรา แต่บางคนไปตกสถานการณ์ที่มันคลุมเครือ มันไม่ได้เกี่ยวกับสามเศร้า เกี่ยวกับคนนี้เขาไม่เคยชัดเจน เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย ไม่เคยชัดเจนสักที ไปโฟกัสแต่สิ่งอื่นอย่างอื่น นะคะ ตรงนี้ได้ด้วย บางคนอยู่ๆเขาก็นิ่งหายไปนะคะ มาดูใบต่อมาหนึ่งไม้เท้า นะคนคนนี้กำลังทำอะไรเริ่มต้นงานใหม่กิจการใหม่การเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะแม่หมอขอ อันนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หนึ่งเหรียญใบนี้อยากออกนะทุกคนสเตรงค่ะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ความรักความสัมพันธ์คุณกับคนคนนี้วนๆเวียนๆอยู่เนาะทุกคนตรงนี้ บางขั้นเป็นเรื่องความขัดแย้งช่วงนี้ความไม่เข้าใจห่างเหินกันออกมาแล้วนิ่งเงียบไม่มีคำตอบใดๆ นะไม่ว่าคุณจะแชทไปทักไปถ้าคุณเคยทำ บางทีเขาอ่านแต่ไม่ตอบ หรือบางทีไม่อ่านเลย แต่ค่ะตรงนี้ได้ด้วยแต่แม่หมอเห็นว่าคุณนิ่งแล้วล่ะ นะคะตรงนี้ความรักความสัมพันธ์คนคนนี้นะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ เขาก็ยังถือเหรียญอยู่ในมือนะตรงนี้แม่หมอขอขยายนะ สีไม้เท้า นะความรักความสัมพันธ์คุณทั้งคู่อาจจะเคยพูดเรื่องอนาคตเคยอยู่ด้วยกันเป็นแฟนหรือบางคนแต่งงานกันแล้ว แต่ถ้าเขา กำลังเริ่มต้นใหม่ เช่นกำลังจะไปสร้างครอบครัวใหม่กำลังมีแฟนพูดเรื่องอนาคตกับคนใหม่ๆ หมอมินว่า ต้องปล่อยเขาไปแล้วล่ะค่ะตรงนี้เนาะนะหรือความรักนี่เป็นคุณนั่นแหละค่ะสี่ไม้เท้าหนึ่งเหรียญคนคนนี้เขายังนึกถึงความมั่นคง นึกถึงความสุขที่เคยมีคุณ นะคะอยู่ตรงนี้ The Judgment ค่ะ Judgment เป็นเป็นไพ่เวรกรรม กรรมหมายถึงการกระทำพฤติกรรมก็ได้หรือแปลตรงตัวคือ บางคนอาจจะเป็นแค่คู่วิบากที่จรมาเจอกันให้ชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมก็ต้องจบกันไปเห็นไหมคะวิว นะคะเจอแล้วมาชดมาชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมก็จบไปแล้วเราก็ไปเริ่มต้นใหม่ คำว่าเริ่มต้นใหม่หมายถึงการเริ่มต้น กับตัวเองก็ได้นะคะคือหลุดจากคนนี้แหละ นะคะตรงนี้หรือ The Judgment เนี่ยแม่หมอว่าเขาก็คงได้รับผลการกระทำที่ทำกับคุณอาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้นะที่เขาอาจจะไปเริ่มต้นดีลกับใครใหม่ๆแล้วเขาไปไม่ได้ ไปไม่รอดโดนโกหกโดนหลอกลวง นะคะเจอคนที่เห็นแต่ผลประโยชน์เรื่องเงินทองของเขาตอนนี้เงินทองก็หมุน หมุนเงินนะคะเงินไม่มีนั่นแหละเป็นเพราะการกระทำของเขาที่ไม่ซื่อสัตย์กับเราทั้งที่เคยมีเราเป็นแฟนมีความรักที่มั่นคงอยู่แล้ว กรณีนี้นะคะแต่บางกรณีนะคะหมอเห็นว่าไม่ได้เกี่ยวกับสามเศร้านะคนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลเป็นคนที่แตกต่างกับคุณได้ด้วยไม่ว่าจะอายุหน้าตาทางสังคมไหม ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาตัวเขายังมุ่งเน้นเรื่องเงินเรื่องงาน นะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของเขามากกว่า ยังไม่ได้พร้อมที่จะ คอมมิตเมนต์กับเราจริงๆนะคะคอมมิตเมนต์ นะความชัดเจน นะหรือเป็นสถานะนะคะตรงนี้ อันนี้ก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะตรงนี้ นะคะมันไม่เคยชัดเจนมาตั้งแต่ต้นก็ได้นะทุกคนเพราะเขาไม่ได้คิดถึงขั้นนี้อะ ห้าเหรียญตอนนี้เขาเป็นอย่างไรนะคะเขาเขารู้สึกโดดเดี่ยวเขารู้สึกเหงานะคนที่ไปแล้วไม่รอดหรือหรือมีประเด็นกับคุณนะคะตรงนี้ ไปแล้วไม่รอดไปแล้ว นะคะตรงนี้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ยังค้นหาตัวเองนะคะทุกคนยังไปเรื่อยๆเลย มีคนเข้าหาก็คุยก็อะไรแต่ตัวเขาโดดเดี่ยวนะเหงาชีวิตครึ่งๆกลางๆตอนนี้หรือปัญหาการเงิน สิบเหรียญคุณเคยมีความรักความอบอุ่นความเติมเต็มให้กับเขา หนึ่งดาบค่ะ นะ เขาอยากเคลียร์กับคุณก็ได้นะตรงนี้นะคะเด็กถือไม้เท้านะคะบางคนคุยกับคนอายุที่แตกต่างกับคนอายุน้อย นะคนคนนี้ยังอยากจะทักทายคุณมาอยู่นะ นะหรือบางท่านอย่างที่บอกแหละไม่ได้หายไปไหนหรอกแต่มันไม่มีความชัดเจน นะนานๆทักมาทีก็ได้แต่คุณต้องการการชัดเจนไงต้องการการพัฒนาความสัมพันธ์ ตัวนี้ The Fool หมอมินว่าคนนี้เป็นคนอาการ หนึ่งนะคะอาจจะสับสน The Fool เนี่ยเป็นตัวเขาอาจจะชอบอิสระ แต่แต่บางบางช่วงนะคะทุกคนสี่ไม้เท้านี่เขาก็ต้องการความรักที่มั่นคงนะ The Moon นี่อาการของคนที่สับสน ตรงนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะใจหนึ่งเหมือนอยากจะเติบโตไปกับคุณอยากมีความรักที่มั่นคงแต่ใจหนึ่งก็ชอบความเป็นอิสระไหม The Fool นะคะตรงนี้ มาดูความรู้สึกเขาดีกว่าว่าเขาเป็นอย่างไร เขาคิดอย่างไรกับคุณ สองไม้เท้าค่ะ ตรงนี้นะคะ สองไม้เท้าคือการรอรอโอกาสรอจังหวะหรือรอการสื่อสารจากคุณก็ได้นะตรงนี้นะคะแต่คุณคงไม่ทำแล้วล่ะ หนึ่งดาบค่ะ ใจเขาคิดอย่างไรเขาอาจจะคิดว่าใจคุณน่าจะใจแข็งมากหรือความสัมพันธ์ถ้าไม่ชัดเจน คุณคงไม่เอา ตรงนี้นะคะแน่นอนละค่ะ ไม่ชัดเจนนะคะตรงนี้เขาต้องชัดเจนกับเราอยู่แล้วล่ะค่ะตรงนี้ถ้าถ้าไม่ชัดเจนไม่มีใครอยากได้แล้วค่ะในในความสัมพันธ์นี้หนึ่งดาบ หรือเขาอยากเคลียร์อะไรบางอย่างกับคุณก็ได้ อ่า The High Priestess คนเกิดวันจันทร์ ตรงนี้นะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาเก็บไว้ซ่อนไว้แล้วยังไม่บอกคุณ ตรงนี้นะคะ ความลับ อัศวินถือไม้เท้านะคะ Knight of Wands คนคนนี้อยากทักทายอยากพูดคุยกับคุณ นะไม่อยากนิ่งนะ อ่าแปดไม้เท้านะคะไพ่ใบนี้ก็คืออยาก take action และใบนี้คือมาเต็มเลยแปดไม้เท้าคือการพูดการคุยการสื่อสาร อยากพูดอยากคุยกับคุณ สามเหรียญ นะอยากกลับมาปรับความเข้าใจตรงเนี้ยหรือที่ผ่านมาเขานี่แหละค่ะเป็นคนที่ทำร้ายความรู้สึกคุณดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นสถา เขาทำร้ายจิตใจคุณเรื่องอะไรเขาแม่หมอว่าเขารู้สึกเสียใจอะใบเนี้ยรู้สึกผิดลึกๆแล้วรู้สึกผิดอยากพูดกับคุณนะอยากเคลียร์คำว่าอยากเคลียร์อาจจะหมายถึงว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ไม่ใช่อยู่ๆเขาหายไปเลยก็ได้หรือปล่อยให้เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะคะตรงนี้ได้ด้วยคือเคลียร์แบบนี้ก็ได้ ไม่ได้แปลว่าต้องกลับมาเสมอไป หรือบางครั้งกลับมาเคลียร์อันนี้คือบ้านเห็นไหมคะ ตรงนี้อยากกลับมาเคลียร์ความสัมพันธ์ นะเขาทำอะไรกับคุณแม่หมอว่าเขาเสียใจ ตรงนี้ Wheel of Fortune นะคะกงล้อแห่งโชคชะตาคนคนนี้ยังคิดนะว่า ถ้าคุณคือคนที่ใช่แล้วเขาก็อยากกลับมาในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะตรงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้มันมันมันเหมือนน่าเบื่อ นะคะหรือที่ผ่านมาเนี่ยถ้าคุณเป็นฝ่ายที่หยิบยื่นอะไรดีๆเขาไปให้อะไรเขาเขาเหมือนไม่ได้แคร์เหมือนไม่ได้สนใจ เพราะว่ามีตัวเลือกเยอะ ตอนนี้ เขานึกถึงถ้วยนี้ของคุณ นะคะมีคนเข้ามาเขาก็ไม่อยากได้นะคะตรงนี้นะ ไพ่โดเวอร์ไพ่โลกไพ่จักรวาลคนเกิดวันเสาร์ นะคะ หมอมินว่าคนคนนี้เหมือนมันมันมันสิ้นสุดแล้วของของวงโคจรอะไรบางอย่างความคิดของเขานะคะคิดได้ แล้วก็คิดถึงคุณ ตรงนี้นะคะ อัศวินเหรียญ นะเขาเป็นฝ่ายที่เงียบไปไหมหรือความสัมพันธ์นี้มันนิ่งที่ผ่านมาบางคนนิ่งนานไหมบางคนอาจจะเป็นหนึ่งวันหนึ่งสัปดาห์หรือมากกว่านั้น นะคะ คิดถึงคุณ นะตรงนี้หรือตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ นะคะไม่ค่อยได้ ความรักความสัมพันธ์นี้สามถ้วยเนาะนะคะสามถ้วยพวกนี้คือดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์หรือตัวเขาเป็นคนที่ ที่ผ่านมาไม่ได้แคร์เราชอบสนุกไปวันๆติดเพื่อนติดเที่ยวอะไรพวกนี้นะตรงนี้แม่หมอว่าเขาคิดถึงคุณและอยากเคลียร์อะไรหลายๆอย่าง อยากพูดอยากคุยกับคุณ อยากทำงานเก็บเงินเก็บทอง หรือความรักความสัมพันธ์นี้อยากทุ่มเทเพื่อคุณบ้าง ถ้ายังได้กลับมานะ ตรงนี้นะคะเขาเฝ้ามองคุณอยู่ เก้าถ้วยนะคะเก้าถ้วยพวกนี้คือรักเพศเดียวกัน นะคะเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง อีโก้นะคะเย่อหยิ่งนะคะตรงนี้ด้วยนะ คิดว่าไม่เป็นไร นะถ้าคุณไม่มีคุณ เมื่อก่อนนะคะเขาคิดว่ามีใครเยอะแยะที่จะเข้าหาเขา นะไม่ไม่เคยไม่เคยง้อเราไม่เคยคิดถึงแต่ตอนนี้คิดถึงนะทุกคนไพ่มันเป็นอย่างนั้น เสียดายเสียใจมากคิดถึงคุณมากๆนะคะเมื่อก่อนอาจจะมีอีโก้มีคนเข้าหาเยอะแยะไม่เป็นไรไม่มีคุณก็ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้เป็นแล้ว คิดถึง นะคะคนคนนี้คิดถึงคุณมาก The Devil เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ นะคะตรงนี้หรือที่ผ่านมาเขาไปลุ่มหลงกับบางอย่างอันนี้คนเกิดวันพุธกลางคืนนะ ไปลุ่มหลงจนขาดสติ แล้วทำสิ่งไม่น่ารักกับเราเคยโกหกอะไรเรา ทำเราไว้เจ็บแสบ สองใบนี้นะคะ ตรงเนี้ยแต่ตอนนี้แม่หมอว่าน่าจะรู้แล้วล่ะเสียใจ นะแล้วก็คิดว่าคุณคงไม่เอาเขาแล้วด้วยหรือบางท่านเป็นเรื่องความไม่เข้าใจขัดแย้งกันนะ ตรงนี้นะคะ นะคะความรักความสัมพันธ์นี้ถ้าเขาเป็นคนเจ้าชู้ตอนนี้เสียใจนะคะทุกคนแม่หมอว่าเขาไปไม่รอด คิดถึงวันเวลาเก่าๆหกถ้วยที่มีคุณ อยากกลับมาง้ออยากกลับมาคืนดี นะคะ อยากกลับมาขอโอกาส แต่ก็กลัวคุณไม่เอา นะคะ บางคนเป็นเรื่องคำพูดอะไรที่พูดตรงพูดแรงใส่กันด้วยนะคะตรงนี้เขาส่องคุณนะคนคนนี้ หรือทั้งทั้งหมดเลยค่ะบางคนเป็นความขัดแย้งบางคนเขาดึงใครเข้ามาเนี่ยพอเราพูดปุ๊บเขาไม่เคยยอมรับผิดเลยพวกเนี้ย นะบทถึงเวลาที่คุณจะจะหักดิบตัดจบไปคุณก็ตัดนะคะคุณเหนื่อยแล้วคุณเข้มแข็งมากเขารู้นะ ไพ่พวกนี้นะคะเขาเกรงคุณมากเลย ทั้งที่เกรงก็ยังทำ ตอนนี้นะคะ คุณเป็นรักที่อบอุ่นเป็นรักที่ซื่อสัตย์กับเขามากเลยค่ะเป็นรักที่ปลอดภัยที่จะรักเพราะเขาเจอคนที่ไม่ไม่ไม่ดีกับเขาก็ได้ หนึ่งถ้วยลึกๆแล้วคนคนนี้อยากอยากได้โอกาสจากคุณ อยากวนกลับมาในความสัมพันธ์ ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรนะคะ คิงถ้วยบางคนดิวกับพ่อไม้แม่ไม้ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกว่าเขารักคุณ เขาคิดถึงคุณ แล้วก็คิดถึงสิ่งที่เขาทำผิดกับคุณนั่นแหละมาว่านะคะเขาอยากพูดอยากคุยกับคุณมากๆเลยแต่อาจจะไม่มีไม่มีหน้ากล้า กล้ามาพูดนะคะจัดเมนต์เขาบอกเขาได้รับบทเรียนได้รับกรรมในสิ่งที่เขาทำกับคุณแล้ว นะคะคุณเห็นเทพเจ้ากาเบรียลเป่าแตรคนที่ฟื้นจากหลุมศพไหมคะ เขาอยากรื้อฟื้นเรื่องราวกับกับคุณนั่นแหละ ตรงนี้นะคะ มันสิ้นสุดของหลายสิ่งหลายๆอย่างแล้วนะคะเขาก็ตกตะกอนความคิด ได้รับบทเรียนอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่าง นะที่ที่ไม่มีคุณนั่นแหละ นะคะคุณเป็นคนสุดท้าย ที่เขาอยากจะอยู่ด้วยละเขาไปเจออะไรมาเยอะแล้วตั้งแต่ The Fool จนถึง The World เนี่ยไพ่มันเป็น นะคะเป็นคำตอบของเขาแล้วที่เขาเดินทาง หมายถึงจิตใจอะตอนนี้นะคะเอ่อเครียดมากเลย คิดมากเรื่องคุณ นะคะ คิดมากแบบนี้คือถ้าคนที่ไปแล้วไปเลยอย่างเงี้ย ไปรับนะคะ หายไปไม่มาคิดเกี่ยวกับคุณเขาจะไม่เครียดนะ เครียดเพราะคิดถึงคุณคิดอยากจะกลับมาจะวางแผนยังไงจะพูดคุยยังไงแล้วทำผิดกับคุณไว้นั่นแหละถึงมานั่งคิดมากเครียดขนาดเนี้ย แปดดาบค่ะตอนนี้อึดอัดมากมายเลย คิดอยากพูดอยากคุยแหละแต่ไม่กล้าอึดอัดกดดันมากบางขั้นปิดกั้นกันไปบล็อกกันไปได้ด้วย สองดาบค่ะเขาไม่ได้คุยกับคุณหรือที่ผ่านมาตาปิดไว้เนี่ยทำความดีหลายๆอย่างเขาก็ไม่เคยเห็น แต่ตอนนี้เห็นละ เห็นคุณค่าของคุณ นะคะตรงนี้ กลัวคุณไม่เอาละเมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นคนที่โลเลไม่แน่ใจหรือรักพี่เสียดายน้องไม่เคลียร์หรือปล่อยเวลานานนะ คุณบล็อกกันไปไหมคะตรงนี้นะ ปิดกั้นหรือเขากลัวคุณ ปิดกั้นเขา เอ่อไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาทั้งความคิดแล้วก็ฝั่งเขานะคะ คนคนนี้อดรนทนไม่ไหวค่ะทุกคนจะติดต่อสื่อสารคุณมาถ้าท่านใดตรงจริตกับคลิปหมอคลิปนี้ด้วยนะ คุณคือรักที่อบอุ่น สุดท้ายละของวงโคจรของเขาไพ่โดโวนะขึ้นมาเนี่ยเนาะ ตรงเนี้ยสิบถ้วย นะคะ มีใครบางคนอยากบอกว่า เขาอยากกลับเป็นรักที่อบอุ่นกับคุณ อยากแต่งงานกับคุณถ้าคุณเป็นคนคบหรืออยากคบเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์มองถึงอนาคต นะคะคุณหรือความรักนี้คุณคือความรักที่ผูกพันกับเขาสิบถ้วย เขาไม่สามารถ ตัดคุณไปได้หรือเขาโหยหาความรักที่อบอุ่นของคุณสิบถ้วยนะคะเครียดมากเลยตอนนี้ นะคะทนความคิดถึงคุณไม่ไหวคนนี้จะติดต่อสื่อสารมานะเพราะว่า ถ้าไม่ติดต่อไม่สื่อสารมาหมอว่าคุณนิ่งละคุณคุณพอ นะเดอะซันคนเกิดวันอาทิตย์ นะคะตรงนี้ เตรียมตัวเตรียมใจคนที่คิดว่าห่างห่างหายไปหรือคิดว่าจบไปแล้วหรือคนที่อาจจะจบกันไปนานนะคะทุกคนคนคนนี้อาจจะอยากกลับมาง้อคุณ นะคะตรงนี้ด้วยนะคะเดอะซัน คุณคือความสุขของเขาคุณคือ อืมสองถ้วยอะไพ่มันขึ้นมาลักษณะเนี้ย นะ ดูจากหน้าไพ่เลยนะคะสองถ้วยเขารักคุณน่ะ นะตอนนี้เครียดมากเลยคนคนนี้ นะคะ ถ้าคุณอยากบอกล่ะคุณอยากบอกอะไรเขา นะคะอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนที่อยากบอก ความรักนี้นะคะ คุณบอกว่าคุณเคยหยิบยื่นสิ่งดีๆให้เขา บางคนแม้กระทั่งช่วยเหลือการเงินการทอง หรือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นผู้ให้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เรามักจะยอมเขามาตลอดนะคะ ตรงนี้คุณอยากได้ความรักที่ยุติธรรมสำหรับคุณ ตาชั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ผ่านมาคุณมีแต่เรื่องอึดอัดกดดัน เวลาคบกับเขาคุณเหนื่อย คุณก็บอกนะว่าถ้าใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยไป แต่ถ้ากลับมาเขาต้อง เขาต้องดีขึ้น The Chariot นะคะ ตรงนี้เขาต้องพยายามเพื่อคุณมากๆนะคะ ตรงนี้ต้องพยายามมากๆนะคะ ถ้าเขายังปิดหูปิดตามองไม่เห็นความดีเราคุณก็ไม่อยากได้นะคะ เพราะที่ผ่านมาคุณโดนมาเยอะแล้ว เด็กถือเหรียญค่ะ บางคนอาจจะยังมีใจอยู่แต่น้อยลงละ สำหรับบางท่านก็ได้นะคะ หกถ้วยนะคะ คุณก็ยังนึกถึงบางคนนะคะ ไพ่พวกนี้มันแยกโซนเลยเนาะ บางคนคุณยังนึกนะ สิ่งเก่าๆ ยังรอคนเดิมๆ วนกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะ ไพ่ตัวเนี้ย เขาอาจจะส่องคุณอยู่ ถ้าคุณไม่ได้ส่องเขานะใบเนี้ยนะคะ ตรงนี้ หรือความรักนี้คุณไม่ต้องการคนก้าวร้าว ตรงเนี้ยนะคะ เออ ที่จริงถามว่าคุณมีใจไหมมี แต่คุณนิ่งจริงๆค่ะ ถ้าเขาไม่กลับมาไม่คุยไม่เคลียร์ไม่ดีขึ้น คุณบอกว่าไม่เป็นไรปล่อยไปนะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมคลิป random ของหมอมินนะคะ ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆนะคะ ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์ แม่หมออยู่ใต้คลิปนี้ ค่าดูแม่หมอก็พิมพ์ทิ้งไว้นะคะ ตรงนี้ดูดวงส่วนตัว เอ่อหมออยากบอกว่าไม่ได้มีคิวยาวนะคะ แต่ว่าหมอไม่ได้มานั่งอยู่ตรงเนี้ย แล้วคุณโอนปุ๊บคุณต้องได้ปูดูปั๊บแบบนั้นมันมันทำไม่ได้ เพราะหมอต้องไปทำอย่างอื่น คุณต้องโอนจองเพื่อรอคิวดูดวงนะ จองคุณต้องพร้อมโอนด้วยนะคะ ตรงเนี้ยจองเสร็จแล้วนะคะ แม่หมอก็จะเอาเวลาให้คุณเลือกนะคะ คุณต้องเลือกเวลาที่คุณสะดวกที่สุด เพราะว่าแม่หมออาจจะต้องให้คิวคนอื่นหรือนะคะ ไม่ใช่โอนจองแล้วนะคะ คุณไม่เลือกเวลาไม่ได้นะคะ แม่หมอไม่รับตรงนี้ เพราะว่าแม่หมอไม่ได้รอ standby คุณอยู่ตรงนี้ แม่หมอต้องไปทำอย่างอื่นอย่างที่บอกนะคะ หรือต้องเอาคิวให้คนอื่น สมมติคุณจอง สิบหก คุณต้องจอง สิบหก พอถึงเวลาดูดวงสมมตินะคะ เป็นพรุ่งนี้ถึง สิบหกนาฬิกาปุ๊บนะคะ ตามเวลาที่นัดหมายหมอจะได้ดูดวงให้คุณ สิบหกนาฬิกา ต้องให้คิวคนอื่นด้วยจองแล้วโอนลอยนะคะ ตรงเนี้ยโอนแล้วเออ ถึงเวลาที่คุณสะดวกคุณค่อยดูแบบนั้นไม่เอานะทุกคน คุณนึกภาพออกไหมนะคะ เพราะว่าคุณไม่ได้เหมาเวลาแม่หมอ หมอต้องไปทำอย่างอื่น คุณต้องจองเวลาที่คุณสะดวก เมื่อถึงเวลานัดหมายหมอจะมาดูดวงให้คุณนะ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ